สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับ MAILY BAN BAN อีกไหมแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็อยู่ในภูเก็ตอยู่ค่ะพี่น้อง มาเที่ยวภูเก็ตป่าตองเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ได้ออกมาหากินค่ะพี่น้องค่ะ ไปพาโจเซฟไปนอนอยู่ชายหาด แล้วไปที่นี่ให้เรานอนอยู่พุ่นล่ะ เพราะว่าเราบ่มักกินคือเฮา วันนี้ไมลี่ก็ได้ออกมาหาซื้ออีหยังกินค่ะพี่น้อง วันนี้เพิ่นได้ให้เสื่อมาปูนั่งกินไหมคะพี่น้อง ก็สิมีปลาหมึก มีไข่ย่างอีหยังออกมาหาขาย หาบขายตามริมชายหาดเนาะค่ะเนาะ ไมลี่ก็เลย โอ้โห แบบว่า โอ้โห ฟีลลิ่งแบบ สุดยอดมากเลยค่ะพี่น้อง มานั่งกินอยู่ผู้เดียว นี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็นั่งชมวิวไปนำเนาะค่ะเนาะ กินไปชมวิวไปพี่น้องเบิ่งได้ค่ะ <laughs> เบิ่ง โอ้ แต่สนุกมากเลยคนที่ขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไมลี่ก็บ่กล้าขึ้นไปดอกค่ะพี่น้อง เบิ่งทรงดอกก็บ่แม่น บ่มักแนวนี้ แฟนชวนอยู่แต่ว่า โอ้ บ่มัก ก็เลยบอกลาวขึ้นไปผู้เดียวโลดซั้นดอก ชมวิวไปนำเนาะค่ะเนาะ เบิ่งชายหาดพี่น้องเอ้ย มีความสุขแท้ๆ ความสุขของคนไทยในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ได้กลับมาบ้านเฮา ได้มากินข้าวกินปลาอาหารบ้านเฮานี่มีความสุขอีหลีค่ะพี่น้อง ถึงสิเป็นอาหารข้างทางก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ได้ทุเรียนมานำค่ะพี่น้อง พูหนึ่งก็400กว่า ป๊าด แพงมากเลยทุเรียน บ่แม่นหน้ามันเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นหน้ามันเลยแพงทุเรียน นั่งเล่นหน้าหาดต่อค่ะพี่น้องค่ะ กลับไปหาพ่อใหญ่โจเซฟ แล้วก็นั่งเล่นอยู่หน้าหาดแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ จนว่าตอนเย็นพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ค่อยพากันกลับโรงแรม เบิ่งวิวธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ เบิ่งวิวไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะค่ะเนาะ วิวภูเก็ตค่ะพี่น้องค่ะ มีโอกาสกะ ผู้ใดมีโอกาสกะลองมาเที่ยวเบิ่งค่ะ แถวภูเก็ต แต่ว่าขอบอกว่าของแพงมากค่ะพี่น้อง นักท่องเที่ยวมาจากทุกสารทิศเลย วิวมันก็งามนำล่ะค่ะพี่น้อง ภูเก็ตมันก็ดังนำเนาะค่ะเนาะ ทั่วโลกเลยค่ะ มาเนี่ย คิดว่าคนทั่วทุกมุมโลกล่ะมาเที่ยวภูเก็ตนะ เพราะว่ามันเป็นเมืองขึ้นชื่อเนาะค่ะเนาะ เมืองไทยเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วภูเก็ต พัทยา เชียงใหม่ สถานที่เที่ยวหลายอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเที่ยวภูเก็ตเสร็จแล้วก็สิกลับบ้านค่ะพี่น้องคะ กลับไปบ้านไปหาญาติพี่น้อง แล้วก็สิไปเที่ยวเกาะช้างต่อค่ะ หลังจากนั้นก็สิไปเที่ยวเกาะช้างต่อ ก็สิเก็บ บรรยากาศสวยๆมาฝากเนาะค่ะเนาะพ้อหยังก็สิเก็บภาพสวยๆไว้มาให้พี่น้อง ได้รับชม ก็พากันนั่งดื่มนั่งชมวิวกับพ่อใหญ่โจเซฟแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หม้องจุด ชมวิวแบบเราไปนั่งดื่มชมวิวได้สบายๆสวยงามเลยค่ะพี่น้อง ก็สวยงาม มากเลยค่ะ นั่งอยู่แป๊บหนึ่งกับพ่อใหญ่โจเซฟแล้วก็ย่าง กลับ hotel เพราะว่ามันไกลเติบอยู่เนาะค่ะเนาะก็ย่างซั่วสิฮอดแล้วรถมันก็หลายนำค่ะพี่น้องรถอยู่ป่าตองหลายๆฮอดโรงแรมแล้วก็พากันดื่มนิดๆหน่อยๆค่ะพี่น้องคะเป็น Happy Hour เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ เฮ็ดมาให้สองแก้วเลยค่ะพี่น้องดื่มแก้วเพิ่นบอกว่าดื่มเสร็จแก้วหนึ่งแล้วยังมีอีกแก้วหนึ่งนะครับว่าซั้นว่าเพราะว่า มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเราก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะเราก็เลยบอกว่าเออซั้นก็เอามาเอามาจัดมาเลยซั้นดอกเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดคะบรรยากาศตอนเย็น สวยงามเนาะค่ะเนาะ อะพี่น้องคะคลิปนี้ Maily ก็ต้องไปแล้วค่ะพี่น้องคะก็ขอให้พี่น้องมีความสุขเนาะค่ะเนาะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้MAILY BAN BAN มาตลอดเนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปจ้า